ปั้น ไอ จี ขายดีแบบไม่ต้องยิงแอดนะคะทำยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะ ที่มาดูโค้ชแอ้คลิปนี้นะคะ ก็อยากจะปั้นนะแบรนด์ของเราให้แพงเลยนะคะ โดยแบบนี้นะคะ โดยที่เป็นคลิปแบบนี้นะทุกคนอ่าอันนี้วันนี้โค้ชแอ้นะคะ จะมาสอนทุกๆคนนะคะ ปั้น ไอ จี นะคะ ให้สวยให้ดูดี หลายๆคนนะคะ อาจจะลืมคิดไปเนาะว่าคนใน ไอ จี บน Instagram เนี่ย <laughs> ที่โค้ชแอ้ไป consult มาหลายๆแบรนด์เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ ก็คือโค้ชคะทำ ไอ จี ยากมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งส่วนตัวสายยิงแอดแบบโค้ชแอ้นะ โค้ชแอ้ก็ confirm เลยนะ โค้ชแอ้ทำมาทุกแพลตฟอร์มเลย โค้ชแอ้เลยบอกบอกเลยว่า ไอ จี เนี่ยทำยากสุด แต่คนที่อยู่ใน ไอ จี เนี่ยส่วนมากเป็นคนมีตังค์นะทุกคน ถ้าวันนี้นะมันทำยากใช่ไหม แต่ว่าเราได้เงินเยอะขึ้น เราได้กำไรเยอะขึ้น คนใน ไอ จี ยิ่งถ้าเรานะทำรูปสวยใช่ไหมคะทุกคน เราทำรูปดีอย่างเงี้ย มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเราแบบไม่ต้องยิงแอดเลยนะคะ วันนี้มาสรุปรวบรวมให้กับทุกคนเป็นของขวัญนะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะสำหรับคนที่อยู่ในช่อง YouTube ของโค้ชแอ้หรือชมโค้ชแอ้ในทุกๆช่องทางนะคะสำคัญเลยนะคะ คนที่ทำ ไอ จี คนที่ทำ Instagram เนี่ย หลายๆคนคงลืมคิดไปว่าคนเข้ามาเนี่ย อย่างเช่นเราเหมือนกันนี่ใช่ไหม คุณลองสังเกตว่า สมมติคุณเข้ามาใน ไอ จี อย่างเงี้ย ถามโค้ชแอ้ถามเลยว่าคุณเนี่ย ฟอร์แรกที่คุณไปฟอร์เนี่ย คุณจะนึกถึงอะไร คุณต้องไปฟอร์คนที่คนคุณรู้สึกว่าเขาอะใกล้เคียงกับเรา feel เราอะใกล้เคียงกับเขา หรือรูปเขาสวย รูปเขาต้องดูดี เขาถ่ายรูปสวย mood เขาสวย วันนี้โค้ชแอ้จะมาทำให้คุณเป็นคนคนนั้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โค้ชแอ้จะบอกก่อนนะ สำหรับใครที่ดูโค้ชแอ้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ โค้ชแอ้มีเทคนิคดีๆในการทำ Instagram นะคะ อันดับแรกนะทุกคน สำหรับใครที่วันนี้นะคะ ลงเรียนกับโค้ชแอ้นะทุกคน ใครที่ลงเรียนในคอร์สออนไลน์ของโค้ชแอ้นะ ให้ทุกคนนะทักมานะคะทุกคน โค้ชแอ้จะให้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น template นะที่โค้ชแอ้คิดค้นขึ้นเองนะคะ ก็คือเป็นเหมือนหน้า feed in ไอ จี เนาะ คุณไม่ต้องไปเสียตังค์นะ ใช้ Preview App และคุณก็สามารถใช้แบบนี้ได้นะคะ ง่ายมากๆทุกคน คุณ อ่ะ โค้ชแอ้จะมาสอนทุกคนนะคะทุกคน อันนี้นะ อันดับแรกนะคะ อันนี้ให้เราเลือกธีมนะคะทุกคน นี่โค้ชแอ้ใช้ใน Canva นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนนะ ตัวทำตัว ไอ จี แบบนี้นะคะ ก็คือทั้งหมดโค้ชแอ้นะ จะสอนในคอร์สปั้นแบรนด์ให้พรีเมียมนะคะทุกคน สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะ ที่โค้ชแอ้ขึ้นไว้ให้นะคะทุกคน อันดับแรกเนี่ย สิ่งที่ในตัว Canva เนี่ย ตัวดีก็คือดีที่ดีเลยก็คือมันสามารถทำ brand kit ก็คือ brand kit เนี่ย โค้ชแอ้แนะนำเลยนะ ถ้าใครทำ ไอ จี แนะนำให้เป็นแบบที่เป็นแบบเสียเงินนะคะ ทุกคนประมาณปีละ พันแปดร้อย นะ แล้วก็แนะนำให้หารกับเพื่อนเพราะมันได้ประมาณ ห้า คนนะคะ ทุกคนคุ้มมากๆเลย อ่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเลือกสีนะทุกคน สีอันนี้นะ โค้ชแอ้ก็เลือกมาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสีเป็นธีมเป็นโทน คือโค้ชแอ้อยากจะสร้างแบรนด์นะทุกคน ก็เป็นธีมเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหม อะไรที่โค้ชแอ้อิน โค้ชแอ้ก็อยากจะทำฟีดให้เหมือน เอ่อ ให้เหมือนแบบสิ่งที่โค้ชแอ้อยากจะทำเนาะ อ่ะโอเค ก็อันนี้โค้ชแอ้ก็ใส่ตัวนี่ อันนี้ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสตอรี่นะทุกคน หรือใครทำเอาโลโก้มาใส่ก็ได้นะ เรามาออกแบบหน้าฟีดจำลองของเรานะคะ ทุกคน มันช่วยทุกคนมากๆเลยนะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ทุกคนอย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าฟีดนะ โค้ชแอร์ใส่ธีมเขียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปุ๊บ อ่า อย่างนี้ไป เรียบร้อย เราก็ได้สี mood tone สีเขียวของเรามาแล้วใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะทุกคน สเต็ปถัดมา ถ้าใครที่เพิ่งมาทำครั้งแรกนะ ทำแรกๆนะทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยทำสีก่อน ให้คุณอ่าเลือกสีอย่างเช่น เราอยากจะได้ mood นะ ให้เรามาเลือก mood เพื่อเราจะได้ไม่หลุดโทนนะทุกคน อ่ะ เราก็เลือกสีเขียวนี้ แนะนำนะคะทุกคนก็อาจจะมีสีเข้มในฟีดหนึ่งเนี่ย มีสีเข้มประมาณสักสองอันก็พอ สองสามอันก็พอนะคะทุกคน แล้วก็เป็นสีที่รองลงมา อ่า อันเนี้ยโค้ชแอ้คิดค้นขึ้นมานะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่ามัน มัน มันมีประโยชน์มากๆเลย เลยอยากมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ โอเค จะออกครีมครีมขาวๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะคะ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยคุมโทนได้ แล้วก็ไม่หลุดโทนนะคะทุกคน อ่า โอเค ถัดมาพอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ ก็เป็นฟีดที่สองนะ ก็ให้ทุกคนมาเอา copy มาเลยทุกคน นี่ พอเรา copy มาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกที่อัปโหลด แนะนำให้ทุกคนเลือกรูปมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่โค้ชแอร์อัปโหลดไว้นะ อ่า โอเค อย่างเช่น เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ อ่า เริ่มแต่ตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นสีออกเข้มใช่ไหม เราก็มาดูรูปที่เรามี อ่า เราอาจจะเริ่มจากอันนี้ก็ได้ อ่า อาจจะใส่นี่ปุ๊บ นี้นะคะ แล้วก็เขียวๆนี้หน่อย แรกๆมันอาจจะแบบงงๆยากๆนิดนึงนะคะ พอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็เก่งเองเชื่อโค้ช แรกๆโค้ชก็ไม่ไม่เก่งเลย หลายๆคนก็รู้รู้จักโค้ชแอ้นะ แบบเป็นคนแบบไม่ได้เก่งกราฟิกเลยทุกคน แต่โค้ชแอ้ใช้เทคนิคในการฝึกทุกวันทุกคน ไม่มีพื้นฐานเหรอ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ทุกคน เราทำได้หมดทุกอย่างในโลกนี้นะคะ ทุกคน เพียงแค่วันนี้คุณลงมือทำหรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นแบบเทคนิคที่โค้ชแอ้ใช้ในการทำออนไลน์นะคะ ทุกคน ก็ไม่รู้ก็เรียนรู้นะคะ ทุกคน อ่า โอเค ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ แล้วเราก็เลือกสี อ่า นี่ นี่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือโค้ชแอ้ทำให้ดูเร็วๆนะคะทุกคน อ่ะ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ ปุ๊บ เท่านี้คุณก็ได้ plan สำหรับอันนี้ก็คือ สิบห้า วันแล้วนะคะทุกคน โค้ชแอ้แนะนำเนาะวิธีการลง Instagram นะ ให้ทุกคนลงวันเว้นวันนะคะทุกคน เพราะมันจะนำส่งดีมากๆนะ อ่ะ ถัดมานะคะ อ่ะ อันนี้คุณสามารถวางได้ถึงสิ้นปีเลย เอ้ย สิ้นเดือนเลยนะคะ เดือนหนึ่งคุณแค่มานั่งทำเสียเวลา แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ทักษะนิดนึงนะคะทุกคน มัน มันไม่สามารถที่จะทำได้วันแรกนะ อ่ะ สมมติคุณทำ อ่ะ อันนี้ที่สองนะ วีที่สอง คุณก็ทำมาเลย นี่ อันนี้ก็คือหน้าฟีดใช่ไหมคะ ของตัว ไอ จี ของเรา มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละวิธีการที่ บล็อกเกอร์ดังๆเขาทำ เขาก็ใช้วิธีการนี้ค่ะ ง่ายๆกำลังดูอยู่ว่าใช้รูปซ้ำหรือเปล่า นี่ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ อ่า อันนี้เราลองมาดูทดลองฟีดของเรานะคะ อันนี้เห็นไหม อ่า โอเค เดี๋ยวโค้ชแอร์จะทำให้ดู แอบเอาของตัวเองนะ เพิ่ง เพิ่งปั้น ไอ จี ใหม่เลย อันนี้แบบจริงๆแล้วทุกคนมารอดูได้เลย นี่จากฟีดตัวนี้ใช่ไหมคะ โค้ชแอร์ก็อ่ะ เราก็เลื่อนไปปรับไปเป็นแบบนี้ อ่า เห็นไหม แล้วเราก็เรายังคุมโทนอยู่ใช่ไหมคะ เรายังคุมโทนอยู่ แล้วเราเห็นไหม เท่านี้นะทุกคน การทำ Instagram ของคุณจะสนุกสนานเลยนะคะทุกคน ถ้าการ plan เนี่ยมันช่วยเรามากๆ ให้เราเนี่ยมีวินัยในการทำ Instagram นะทุกคน คือคุณเนี่ยแค่ plan นะ ใช้เวลาถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย คุณอาจจะ plan อาจจะใช้เวลาประมาณสัก วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน หรือช่วงแรกนะ ถ้าใครที่ลงเรียนในคอร์สตัวปั้นแบรนด์ให้พรีเมียมนะคะทุกคนก็เนี่ยโค้ชแอ้ก็จะลง detail แบบสอนเลยลงช้าๆเลยวิธีการหารูปวิธีการหาเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รวมถึงการเลือกสีต่างๆนะคะ ก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะคะ ส่วนตัวโค้ชแอ้บอกเลยว่า ถ้าคุณทำฟีดแบบนี้นะทุกคนยอดฟอลของคุณก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ฐานลูกค้าที่ใช่นะคะ เพราะว่าอะไร คุณต้องกลับไป back to basic ก่อนว่าคนใน ไอ จี เนี่ยหรือคุณเนี่ยที่เป็นคนที่อยู่ใน ไอ จี เนี่ยคุณเข้ามาเพื่อจะทำอะไร คุณเข้ามาเพื่อจะเสพเอามาเสพใช่ไหมคะ เราต้องเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หน้าที่ของเราก็คือเราต้องยั่วคนนะทุกคน ก็คือทำให้คนเขาอยากจะติดตามเราทำให้คนเขาอยากจะซื้อสินค้าของเรานะคะ อันนี้บอกเลยว่าคุณสามารถขายทุกอย่างได้โดยใช้เทคนิคนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในไลฟ์หน้าสำหรับใครที่ดูโค้ชแอ้มาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะทุกคนวันนี้โค้ชแอ้นะมีราคาพิเศษนะคะสำหรับใครอีกเราจะต้องทักนี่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 อ่าในนี้ในนี้นี่นี่นี่อ่าโอเค ในคอร์สนะคะออนไลน์นะทุกคนก็สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่วันนี้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะลงเรียนก็สามารถดูในหน้าฟีดของโค้ชแอ้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ